สวัสดีจ้า ฮัลโหล 大家好，今日你整甜品俾大家睇啊！นี่จะมาทำขนมกินเล่นให้ดูจ้า ขนมปังนะคะ ขนมปัง ขนมปังที่อ่าบาร์บีคิวกินบาร์บีคิวเอาไปย่าง กินกินเหลือนะคะกินอ่า呢度係麵包啊，我哋唔愛側邊㗎，我哋愛白麵包嘅啫。เราก็จะใช้เฉพาะอ่าที่ขาวๆนะคะ ใช้เฉพาะขนมปังที่เป็นส่วนขาวนะ ส่วนด้านข้างเราไม่เอานะคะ เรามาทำกันเลยจ้า บี้บี้นะคะ บี้บี้นะคะ ทำชิ้นเล็กๆนะคะ ก็มา切絲佢啊，整整細細粒啊，整細細嚿噶，側邊就唔愛嘅啊，整細細嚿嘅，搣出嚟搣細細嚿嘅，ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ทำเป็นอาหารว่างนะคะ หรือจะเป็นอาหารเช้า หรือจะเป็นของว่าง ทำเป็นชิ้นเล็กๆจ้ะ 搣搣出嚟細細嚿啊！今日整甜品，整甜品俾大家睇下啦，麵包，焗麵包㗎，就焗麵包朱古力醬嘅啊。เรานี้เราจะทำขนมปังอบขนมปังอ่าหน้าช็อกโกแลตนะคะ หน้าช็อกโกแลตใส่สตรอเบอรี่เข้าไปด้วยจ้ะ เรามาดูวิธีการทำเลยจ้า 大家嚟整下，好簡單㗎，好簡單嘅。เราเอาเฉพาะไอ้ที่ขาวๆนะคะ 整個愛白麵包嘅啫，整細細地，一陣就整溶佢嘅。ทำเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ขนมปังส่วนขาวๆ ทำเป็นชิ้นเล็กๆ 我哋淨係愛啲白麵包嘅啫嚇。เราใช้เฉพาะแป้งอ่าเราใช้เฉพาะอ่า ขนมปังขาวนะคะด้านข้างเราจะไม่เอาจ้า นี่จะมาทำของกินเล่นให้ดูจ้า จังนี้ก็สิวเสร็จไปตากาไทยฮะละ โอการตานแกอ่ะ โอ้ยงยีก็จะ有啲人咧買到麵包翻嚟咧，買得多咗都唔知整乜嘢好嗱，你睇下我啦啊！啲麵包啊食剩咗就抌就覺得好嘥噶啦啊！ซื้อขนมปังมาแล้วทีนี้ซื้อมาเยอะไปกินไม่หมด ทีนี้ไม่รู้จะมาทำอะไร นะคะ ดูวิธีการทำได้เลยจ้ากินหมดแล้วทีนี้ เราก็จะทิ้งก็เสียดายนะคะทีนี้เราเอามาทำขนมเลยจ้า เอามาทำแบบนี้เลยจ้ะ อ่าเหลืออีกหนึ่งแผ่นนะคะ โอเคแผ่นสุดท้ายละ ด้านข้างเราไม่เอาเพราะว่ามันมันไหม้แล้วมันไม่สวย เราเฉพาะที่ขาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปอบจ้ะ เราก็ใส่ส่วนผสมต่างๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปอบ โอเค โอเคเราได้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่นมเข้าไปจ้ะ ส่วนผสมก็จะมีนม นมจืดนะคะนมไม่หวานนะคะนมจืดนะคะใส่เข้าไปจ้ะ นมจืดเหรอที่หลายเหรอเฮ้ยมันถิ่มก็ฮะที่หลายให้มันถิ่มแก โลยันโลอะเคย จะกล้าที่หลาย เจ๊งต้องเคยซับซับเตีย ทำให้มันเปียกนะคะ โอเค อ่าเริ่มเปียกแล้วนะคะโอเคนะคะ เริ่มเปียกแล้วนะคะผสมนมเข้าไป ก้าที่หลายเหรอเฮ้ยล่ะ กันจีจะก้าที่เงาเหยาเหรอเฮ้ยทีนี้เราจะมาใส่ เนยเนยที่เราทำละลายแล้วนะคะเนยนะคะใส่เนยเข้าไปจ้ะ เนยที่เราทำละลายหรอที่เงาเหยาเหรอเฮ้ย我哋整啊溶咗噶啦，溶咗啲牛油整熱佢啊，放落去嘅，咁啊撈一撈啊佢，咁啊撈一撈一啲牛油落去。
撈啲牛油落去。咁樣撈一撈整溶佢啊！ทำให้มันละลายให้มันละลายเข้ากันจ้ะ ทำให้ละลายเข้ากันเลยนะคะ โอเคนะคะ整得佢一撈埋一齊整溶佢啊！就落啲牛油落去，落咗佢滑為止啊！落咗佢有啲滑滑地啊！เราจะทำให้มันแบบเนียนเลยนะคะ โอเค 差唔多噶啦。โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดูกันเลย ทีนี้เราก็จะมาทา เรามีถาดนะสำหรับเอาไปอบนะคะ 攞個盤啦，跟住攞啲掃嗰啲誒，掃嗰啲牛油佢先啊，掃一掃牛油先啊，喺個盤呢度掃一掃牛油先啊。掃一掃牛油先。好啦，掃咗牛油啦。OK，掃一掃牛油啦吓，跟住我哋放呢個放喺個盤呢度啊。ทีนี้เราจะใส่เราจะใส่ถาดเข้าไปเลยนะคะ ใส่เข้าไปในถาดนะคะ ทีนี้ก็หลีกลี่ให้ทั่วเลยนะ กลี่ให้ทั่วถาด咁我哋會整平嘅啊。กลี่ให้ทั่วถาดเลยนะคะ ทำให้เนียนเลยนะคะ กลี่ให้ทั่วถาดเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปอบนะคะ อบประมาณยี่สิบสองนาที咁啊攞去焗焗爐啊，一百九十度焗大概廿二分鐘啊。攞去焗嘅整整平佢先啊。กลี่ให้ทั่วเลยนะคะ ทีนี้เราจะไปอบแล้วจ้ะ เอาไปอบร้อยเก้าสิบองศาอบประมาณยี่สิบสองนาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันจ้า มาจ้าเลยล่ะ我跟住我哋整朱古力醬啊，朱古力醬。เปิดไฟนะคะ 落啲奶落去，ใส่นมเข้าไปจ้ะ。
落啲奶落去。落啲牛油落去，ใส่เนยเข้าไปจ้ะ ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟอ่อนไฟกลางเลยนะคะ ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปจ้ะ 落啲朱古力醬落去啊。朱古力醬有啲甜味噶啦，ก็จะมีรสหวานแล้วนะคะช็อกโกแลตนะคะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาลจ้ะ จากนี้เราใส่นมข้นหวานเข้าไปจ้ะ ใส่นมข้นหวานนะคะ 落啲甜奶落去啦。落啲甜奶落去。ใส่นมข้นหวานเข้าไปจ้ะ นมข้นหวานของเราก็เหลืออยู่นิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันจ้ะ ก็มาโรยโรยเคยอ่ะชิมดูได้จะไม่พอหวานก็ใส่น้ำตาลนะคะ หวานพอดีแล้วจ้ะ เก้าซ้ายทีมเมกันละใส่กาทองกันละ跟住我哋會加粟米粉落去。ทีนี้เราจะมาใส่แป้งเข้าไปมันจะได้เหนียวๆนะคะ ก็มาฟองที่เอ่อ粟米粉落去，俾佢結結地㗎嚇。โอเค整到佢結結地嘅。โอเคโอเค。
ทำให้มันเหนียวนะคะ 整到佢結嘅大家，甜味啱啱好噶啦，唔好太甜啊，甜啱啱好噶啦，因為個麵包咧係冇味嘅吓。เดี๋ยวเราจะมากรองอีกทีนะคะ ก็มายืนเส้นกันละเอาได้เว้ยกอยกอเลย มากรองก่อนนะคะ โอเค ที่กรองเพราะว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ยังไม่ละลายแล้วก็ยังเป็นเม็ดเม็ด โอเค ประมาณนี้นะคะ โอเคแล้วค่ะ เราทำไว้นะคะ รอให้เย็นพัก อ่า 整到佢誒溶咗先啊，整到佢誒溶晒啦，跟住整到佢誒咪就攤凍佢，ทีนี้ก็พักรอให้เย็นก่อนนะคะ ต้องรอให้เย็นถึงทำได้นะคะอ่าจุนทาวินเดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาจ้าขนมปังของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาเอาออกมาให้ดูจ้า ก็มากกเก๋าติ่มทรายละก็มาเล่นช่วยเลซี่นะ อบแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะกกเจ้าที่เห่าก็เยอะจะกำไม่เยอะไงอ่า โอล่า ทีนี้เราก็จะมาทาช็อกโกแลตเข้าไปนะคะ ทาช็อกโกแลตเข้าไป ก็มาเอาเดวุยฉาช็อกโกแลตเจิงเหรอเฮ้ยอ่า โพที่เอ่อช็อกโกแลตเจิงเหรอเฮ้ยอ่า เราจะมาทาช็อกโกแลตเข้าไปจ้ะ ทาช็อกโกแลตเข้าไปนะคะ ทาช็อกโกแลตเจิงเหรอเฮ้ย ทาช็อกโกแลตเข้าไปจ้า ทาให้ทั่วเลยนะคะ ใช้ใบพายทำให้เรียบจ้ะ 整到佢平啊，整平佢。ทาให้เรียบเนียนเลยนะคะ โอเค หลังจากเรียบเนียนแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ เราจะเรียงสตรอเบอรี่เข้าไปจ้ะ เราจะมาเรียงสตรอเบอรี่นะคะ我哋會放整靚樣，同埋食咗之後咧就唔會流啊。放士多啤梨落去啊，เราใส่สตรอเบอรี่เข้าไปจ้ะโอเค ทีนี้ก็พักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเข้าตู้เย็นจ้ะ咁啊，我等等到佢誒攤凍之後咧，攤凍之後就雪雪櫃啊，就要啊雪咗雪櫃嘅啊。เรารอให้พักให้เย็นก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาเข้าตู้เย็นจ้ะ นี่จ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พักเข้าตู้เย็นก่อนจ้ะ รอให้เย็นก่อนนะคะ เราเข้าตู้เย็นจ้า ตั้ง都佢啊攤凍佢之後咧就雪雪櫃噶。好啦，轉頭見，เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่จ้า มาจ้าหลังจากเย็นตัวลงแล้วนะคะนี่ก็ท่านตรงจอ之後แล้วอ่าท่านอ่าหมอ่าอีกาเจ้าตรงจอกะจะใจสุกวยแกฮะใจสุกวย ทีนี้เราจะมาเข้าตู้เย็นจะเข้าตู้เย็นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงได้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วเรามาเจอกันจ้าก็มาร้อยสุดสุกวยยัดก็จงอาสิ้นจะเล่งช่วยเลยไปแต่กาไทยยัดก็จงหาจอยกินนะแต่กา มาจ้าเลยละแต่ก็เกาใส่จงหอเดี๋ยวเร่งช่วยเดี๋ยวไปแต่ก็ไทย เอาออกมาละจ้า หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เย็นและหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะมาตัดจ้า จะมาตัดก่อนนะคะ จะมาตัดจ้า ก็มาฉีดยาเก่าๆอ่ะฉีดยาไฟไฟกำยังก็ละ จะมาตัดก่อนค่ะ โอเค ตัดแล้วนะคะ โอเคจ้า ตัดแล้วนะคะ ทีนี้มาทำเป็นชิ้นๆจ้ะ 切好之後咧就整出嚟啊，整出嚟一個嚿啦，就咁樣嘅。เราทำเป็นชิ้นๆนะคะเอาออกมาเป็นชิ้นๆก่อนจ้า ตัดออกมาก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ切出嚟就有一個嚿咁樣嘅啊，大家。好啦，呢個咧就雪喺雪櫃噶啦，就留翻今晚食。好啦，呢呢個咧就試俾大家睇下，睇咩味。ตอนนี้ก็จะมาชิมให้ดูนะคะ ตัดออกมาเป็นชิ้นๆก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้จ้า หน้าตาสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูจ้ะ ชิมก่อนนะคะ จะมาชิมให้ดูค่ะ เอามาซีไปตากาไทยแม่เหมีย ล่ะซีไปตากาไทย อืม อร่อย 好味啊大家。就好似誒有啲相似，有啲誒有啲似ชีสเค้กมันจะคล้ายๆชีสเค้กจะไม่เหมือนนะคะ เหมือนชีสเค้กครึ่งหนึ่งจ้ะ อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อย อืม好食啊大家甜แล้วจะหมูหมูไทย甜แก รสชาติจะไม่หวานมากจนเกินไปนะคะหวานพอดีพอดีจ้ะ หวานโอเคนะคะ อืม好食啊 อร่อยค่ะ อืม好味啊大家สตรอเบอรี่เนี่ยไว้กินแก้เลี่ยนจ้ะ อืม อร่อย好食啊ขนมปังนี่จะไม่มีรสชาตินะคะ เราเราอาศัยเอ่อ ช็อกโกแลตที่มีรสรสหวานนะคะ เราไม่เพิ่มน้ำตาลเข้าไปก็รสชาติก็พอดีแล้วนะคะ อืม กินสตรอเบอรี่แก้เลี่ยนนะคะ ไม่หวานมากจนเกินไปนะคะ อืม ส่วนที่เหลือก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำง่ายๆจะอร่อยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อืมเอาซีไปแล้วก็ถอยแล้วโหเสร็จอ่ะ ส่งกาแฟ อืม อืม เดี๋ยวที่หนึ่งค่ะเอาไปกินกับกาแฟนะคะ เราฟันเลยส่งกาแฟโหเสร็จแล้วจ้ะกะ ลาโจกฟ้าละโหยงยีกะโหยงยีจะโหเสร็จแล้วอย่าหมูทายทีมทีมงามๆโหอ่ะตายกาเต้าโหจงยีกะละเรียกก็ทีมเมีย โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกินแต่ค่ะบ๊ายบาย